สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ตรรกะของคนป่วยจิต คือยิ่งห้ามยิ่งทำ แพรวกับซันเนี่ยเขาต้องผ่านไปให้ได้ แอดดิวเชื่อว่าแพรวซันต้องผ่านไปได้แน่นอนนะครับกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามา เหล่าบรรดาลูกเพจทั้งหลายนะเวลาเข้ามาฟังเข้ามาดูเนี่ยช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับช่วย วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ดีหน่อยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับการเลี่ยนหรือเป็นการอวยใดๆมันเป็นเรื่องราวระหว่างศิลปินกับคนที่เข้ามารับชม ศิลปินเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะถ่ายทอดสร้างความ entertain นะครับให้กับคนดูแล้วก็เหล่าแฟนคลับด้อมของเขาแหละเนาะมันก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่เขาจะสามารถทำอะไรให้มันเกิดความสุขกับตัวเองนะอย่างการที่ มีรายการนะฮะคนก็ไปแซะน้องซันว่าโอ้ทำรายการพระเอกได้ทีเอาใหญ่เลยมีศักยภาพแค่นี้เหรอโอ้โหว่าต่างๆนานานะครับ ตรรกะของคนป่วยจิตครับเอาอะไรมากมายนะเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้ ถ้าจะคิดไม่ดีมันก็อยู่ที่ตัวพวกคุณนั่นแหละนะถ้าคิดไม่ดีแต่ถ้าคิดดี มันก็ได้กับตัวคุณ ความที่คุณคิดดีเนี่ยมันจะส่งผลถึงสติปัญญาของคุณว่าคุณมีความสุขจริงคุณไม่มีความทุกข์เกี่ยวกับการที่คุณเอาศิลปินไปแขวนแล้วให้คนอื่นไปด่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะรายการก็คือรายการซันกับแพรวเนี่ย เขาจะมี moment entertain กับคนดูนะครับจะมี moment sweet หวานหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันไม่มีข้อแม้เลยนะ ไม่มีข้อแม้ใดๆที่บางคนจะเข้ามา ปล่อยพลังลบใส่นะครับ คนนี้นะฮะแอดดิวก็ไป cap มาคนผู้นี้เนี่ยใครก็ไม่รู้จัก ก็ได้กล่าวว่าแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมีอย่างเดียวเลยคืออยู่กับผู้ชายตลอด บอกเลยว่าขาดไม่ได้จริงๆอีกคอนเทนต์พาผู้ไปสร้างภาพกันแบบครอบครัว แพรวๆ เอ้ยนะตามเนี้ยตามคอมเมนต์เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าใคร คิดเหมือนแอดบ้างนะ แอดมีความรู้สึกว่า ทำไมชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องวนกับอะไรแบบเนี้ย ถามหน่อยชีวิตของคนดูเนี่ยชีวิตของ ไอคนที่เรียกว่า FC อ่ะนะครับขอเติมไปด้วยนะ FC ปลอมนะครับ FC ปลอมเนี่ยบางคนเนี่ย ไม่มีคุณค่าในตัวเองเลย หาคุณค่าจากตัวเองไม่ได้เลยเที่ยวว่าคนนู้นติคนนี้วิจารณ์คนนู้นวิจารณ์คนนี้นะครับคือแอดดูจะบอกเลยนะถ้าจะวิจารณ์หรือเลือกที่จะพูด คุณก็พูดในแนวเชิงความคิดที่สร้างสรรค์เชิงให้กำลังใจนะครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขารับรู้ได้ รับรู้ถึงความรู้สึกของการที่เขาได้สร้างพลังงานดีๆให้กับพวกท่าน แต่ feedback ที่กลับมาเนี่ย มันกลายเป็นว่าทำไมคนไทยหลายคนเนี่ย ชอบจมอะไรอยู่กับอดีต จมอยู่กับอดีตคิดถึงแต่อดีตคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น เห็นไหมเขาบอกว่าแต่ละคอนเทนต์มีอย่างเดียวเลยคืออยู่กับผู้ชายตลอด คุณก็ดูตอนที่เขาอยู่กับน้องซันตลอด แต่ทำไมคุณไม่ดูบริบทอื่นๆบ้าง นะครับเห็นไหมอย่างที่ก็บอกแหละว่าคนมันอคติยังไงมันก็จะเอาจุดนั้นน่ะออกมาพูดแล้วก็อคติไม่หยุดซ้ำๆซากๆอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับท่านผู้ชม มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะที่ทำแบบนี้นะครับ มันมีแต่พลังลบ คือคนที่คิดอย่างนี้ได้คือคนที่จิตไม่ปกติแล้วนะ คนที่จิตปกติเนี่ยเขาจะไม่ละลานคนอื่นนะครับเขาจะเข้าใจปัญหาเข้าใจโลกเข้าใจการใช้ชีวิตเข้าใจว่าเนี่ยกำลังทำรายการอยู่นะครับไม่มีการแขวะอะไรทั้งนั้นใดๆคือศิลปินเนี่ยเขาก็ต้องมีการ บีฟงานกันนะครับก่อนเข้างานจริงก็ต้องมีการทำสคริปต์หรือทำการที่จะ เตรียมกันไว้ในเรื่องของการ entertain คนดู นะมันเป็นบริบทของการทำงานของ โซเชียลนะผ่านโซเชียลแล้วก็การทำงานแบบสาย entertain นะที่นิสิตนักศึกษานิเทศศาสตร์เขาเรียนกันก็ใช้กันนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องของตรรกะคนดูด้วยเนาะคนที่เขาเจริญแล้วเขาดูเนี่ยเขาก็จะมองว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งนะการที่เขาจะ รักกันชอบกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาสองคนนะครับเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็บอกเมื่อนั้นนะเราไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบอะไรมากมายเอาแค่ว่าแพรวกับซัน SNP เนี่ย ได้สร้างความสุขให้คนดูและขอให้มันสร้างตลอดไปจริงๆเถอะสาธุ สร้างกันไปนานๆเถอะนะเพราะว่า มันก็เหมือนกับการที่เราเอาเพชรนะฮะเอาเพชรขึ้นมาวางไว้แล้วก็มีไฟนะครับ มาเผา เพชรก็คือเพชรถูกไหมครับถึงมันจะดำตะขัดยังไงมันก็มีความแวววาวอยู่ เนี่ยแหละครับความคิดของคนนะ ความคิดหนอความคิดแล้วก็อีกข้อหนึ่งบอกเลยว่าขาดไม่ได้จริงๆคอนเทนต์กับผู้ชายเนี่ยแล้วก็อีกคอนเทนต์ก็พาผู้ชายไปสร้างภาพ กันแบบครอบครัวแพรวๆคือ อยากจะให้ อวตารนะครับคนบางกลุ่มที่คอมเมนต์แบบนี้ช่วยเช็คหน่อย อาจจะมีปัญหาเรื่องของการพิมพ์การเม้นหรือเปล่าเพราะว่าภาษาเนี่ยไม่ได้เลยนะสลับกันไปสลับกันมา พูดแล้วแอดก็งงเหมือนกันวิเคราะห์แทบจะไม่เป็นเลยนะครับแต่เราก็จะพยายามวิเคราะห์ให้ฟังกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การสร้างภาพเนี่ย มันเป็นธรรมดาของ คนที่อยู่สายบันเทิงนะฮะ การสร้างภาพเนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อดีคือเราสามารถสร้างภาพเพื่อไม่ให้หลุดความโบ๊ะบะหรือหลุด อะไรที่มันไม่ดีออกมา เขาถึงห้ามพูดคำหยาบในรายการ หรือรายการที่ on air นักข่าวก็ไม่พูดคำหยาบ นักข่าวก็ต้องอ่านและใช้ภาษาที่สละสลวยเข้าใจง่ายนะครับ มันอยู่ที่บริบทด้วยว่าความ entertain ที่ศิลปินจะสื่อเนี่ย เขาสื่อถึงเรื่องอะไรเขาเล่นกันหรือเปล่า อันนี้เราดูโจ๊กเกอร์หรือเปล่า เราดูตลกหรือเปล่า หรือเราดูอะไรที่มันเป็น entertain ดูอะไรที่มันเป็นความสุข ไม่ใช่ว่า ดูอะไรที่มันเป็นความสุข ดูอะไรที่เป็นแบบแพรวๆแบบซัน ออกคู่กัน มันจะมีความฟินความน่ารัก แต่คุณก็มาตีความว่าฉันกำลังดู การเมือง หรือดูตลกอะไรอย่างเงี้ย คือคุณต้องแยกแยะก่อนว่ารายการประเภทไหน แล้วเขาทำให้ดูเนี่ยบริบทไหนในเรื่องของความ entertain ในเรื่องของการตอบถามเนี่ยนะครับ เห็นมีปัญหากันหลายคนละไอ้พวกอวตารบางคนที่เข้ามาดูเนี่ย ต้องขอประทานโทษนะครับ อวตารบางคนเขาก็ ไม่ใส่รูป แต่เขาก็คอมเมนต์มาใน รูปแบบข้อความที่ดีมากๆนะครับ ผิดกับอวตารหลายคนที่คุณเอารูปตัวการ์ตูนมาใส่แล้วคุณก็ ด่าได้คุณก็ด่าเลย คอมเมนต์ก็คอมเมนต์แบบแรงๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้แอดดิวก็แคปมานะ1คอมเมนต์นะครับ ที่ก็บอกว่าทางแพรวๆเนี่ยสร้างภาพ เอาประทานโทษไม่ใช่ครับ ทางน้องซันสร้างภาพหรือเปล่า เวลาอยู่กับบ้านแพรวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นเรื่องของเขาแหละ เขาจะไปเปิดตัวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน อยู่ด้วยกันอย่างไรทำรายการออกมาเป็นแบบไหน ทุกคนสามารถคิดได้หมด ถ้าเราจะทำงาน การทำงานเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าตื่นปัญญานะครับทำให้เรามีพลัง energy ข้างในที่จะ ทำรายการในรูปแบบใดก็ได้ เช่นการทอล์กโชว์หรือการ entertain คนดูสร้างเสียงหัวเราะขำขันใส่ความเป็นธรรมชาติเข้าไปนะฮะนี่คือหลักของนิเทศศาสตร์การแสดง entertain ศาสตร์ศิลป์ก็เอาหมอลำใส่ลงไปประวัติคนนั้นคนนี้คนนู้นวิกิพีเดียใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้มันมีความ mass นะครับ แล้วก็มีความ contrast กับอะไรหลายอย่างในการที่เราจะหยิบจับ เรื่องบันเทิงเข้ามาใส่ นะครับ แอดดิวเป็นคนไม่อินกับคนที่มีตรรกะแย่ๆนะ คือเราจะปล่อยผ่านเลยอะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร แต่จะเอาข้อความที่มัน ไม่แตกฉานเนี่ยเอามาให้ท่านผู้ชมดู เอาอย่างตัวอย่างเนี่ยเอาแคปให้ดูเนี่ยนะครับ เป็นข้อความที่เขาเหมือนปัญญาน้อยนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็พูดไปเม้นไป เม้นงูงูปลาปลาขอให้กูได้เม้นเถอะ ความจริงไม่จริงยังไงกูก็ไม่รู้ กูขอให้กูได้เม้นเพราะว่ากูไม่ชอบ เนี่ยเขาเรียกว่าโลกหมุนรอบตัวคนเม้นนะครับ <coughs> จริงหรือเปล่า เนี่ยแหละ เขาเรียกว่าโลกหมุนรอบตัวคนคอมเมนต์ โลกหมุนรอบตัวเอง ไม่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นนะครับ feedback มันก็จะกลับไปหาพวกท่านแบบนี้แหละนะมีหลายคนนะครับบอกว่าแอดดิวเนี่ยชอบพูดถึงศิลปินในทางที่ดีแต่ดีจนเลี่ยนดีจนจะอ้วก บางทีแอดดิวอ่านข้อความนะครับก็มีความรู้สึกว่าคนดีๆก็เยอะนะคนที่เขาเป็นปกติเนี่ยแต่ส่วนใหญ่นะครับคนดีๆจะเยอะคนไม่ค่อยดีสมองบ้งนะครับตรรกะป่วยเนี่ยจะน้อยนะที่เข้ามาพื้นที่ของแอดนะ ก็ปล่อยผ่านไปนะถือว่าเป็นคนที่ไม่เจริญแล้วกันนะครับ คิดไม่ดีทำลายคนอื่นเนี่ยมันก็จะลามปามไปทั่ว ว่าศิลปินลามปามไปถึงคนที่มาอยู่กับศิลปินด้วยน้องซันก็เป็นศิลปินใช่ไหมฮะลามปามไปถึงแอดมินอีกลามปามไปถึงสื่ออย่างเงี้ย มันใช่หรือเปล่า ชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเลือก นะครับ เราก็ดูด้วยตานะ อย่าไปตัดสินเขาอย่าไปวิจารณ์เขาเกินไปถ้าวิจารณ์เขาก็ขอให้เป็นการวิจารณ์แบบชื่นชมแล้วกันแล้วก็ส่งเสริมกันไปนะครับถ้าเราไม่ชอบเขาแอดดิวแนะนำเลยนะคือ คุณก็ไม่ต้องไปติดตามเขา ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาปล่อยเขาไปเถอะ รับรองชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุขนะครับ <coughs> ส่วนเรื่องของศิลปินเนี่ยแพรวพราวกับซันเนาะก็ต้องเข้มแข็งนะครับเพราะว่าตรรกะของคนป่วยจิตเนี่ย เขายังต้องรับยาเขายังต้องค้นหาตัวเองอีกเยอะส่วนแพรวพราวเนี่ยไม่ต้องค้นหาแล้วนะมีศิลปินนำหน้านะครับศิลปินพัฒนันหรือศิลปินแพรวพราวนะครับต้องซันวงศกรทุกคนก็รู้จักละลิเกหมอลำทุกคนก็รู้จักแล้วว่าสามารถพัฒนาไปด้วยกันได้ในเรื่องของการทำงาน featuring กันได้นะครับเราก็ต้องเข้าใจในบริบทของเขาเนาะว่าเขาจะต้องขายงานด้วยแล้วก็ออกการแสดงโชว์ความ entertain ของเขาเขาต้อง ชาร์จพลังตลอดการทำงานทุกคนต้องชาร์จพลังนะครับต้องชาร์จพลังต้องคิดว่ากูทำได้เราทำได้ขอให้งานประสบความสำเร็จเราเก่งที่สุดเราดีที่สุดเนี่ยมันคือการทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังมากขึ้นในเรื่องของการชาร์จพลังงานและเราก็จะเป็นคนที่มั่นใจเพราะว่าเราคุมลูกน้องได้นี่แหละคือบริบทที่เราอยากให้ทุกท่านเห็นว่าการทำงานของศิลปินเนี่ยมันมักจะมีไอเดียออกมาหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นการทำรายการหรือเป็นการ ทำนู่นทำนี่ต่างๆสารพัดนะครับบางคนไม่ชอบเนี่ยอย่าไปขัดเขาว่าโอ้ทำรายการออกมาไม่ดีเลยดูพูดอะไรก็ไม่รู้แย่กันไปแย่กันมานะครับ นะเห็นเขา จุ๊บมือกันก็ไปว่าเขา คือสารพัดที่จะพูดสรรหามาพูดได้ก็จะพูดนะครับพูดกันสนุกปากแล้วก็ มาพิมพ์จริงๆการพิมพ์การเม้นเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่ดีมากๆเลยนะสังเกตไหมครับว่าทำไมอวตารถึงเยอะเพราะว่าอวตารเนี่ยมันจะไม่ใส่หน้าตัวเองเพื่อเวลามันจะพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีหรือมันจะกลายร่างเป็นขยะเนี่ย มันก็จะต้องการที่จะทำให้คน ที่มันรู้สึกไม่ดีเนี่ยพัง หรือเดินตามเกมไปกับมันโดยการปล่อยพลังลบใส่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพวกนี้มันจับตัวยากมันจะแวบมาหายไปหายไปแวบมาแวบไปอยู่เงี้ยนะครับ ก็แปลกเหมือนกันเนาะ ถามว่าเราควรไปให้ค่าหรือเปล่า ไม่ควรนะครับ ไม่ควรเลยไม่ควรปล่อยผ่าน นะเพราะว่าคนเหล่านี้มันบัวใต้น้ำอ่ะ ใช่ไหมครับ บัวใต้น้ำอ่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกเราทำชีวิตของเราให้ดีก็พอเราสู้ ชีวิตของเราต่อไปนะครับ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมาเจอผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าน้องซันเข้ามาอยู่กับแพรวพราวเนี่ยมันก็ช่วยกันเสริมสร้างกันไปนะเสริมสร้างในเรื่องของหน้าที่การงานเสริมสร้างในเรื่องของศักยภาพของคนของมนุษย์นะครับให้ดีขึ้นกว่าเดิม จะเป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าเดิมก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดนะไม่ใช่ว่ากูกำลังจะเก่งกำลังจะพัฒนาแต่มึงดันเดินมาตัดสินกูนะทั้งที่มึงไม่รู้ว่ากูมี passion อะไรในหัวสมองทั้งที่มึงก็ไม่รู้ว่ากูมีเป้าหมายอะไรในหัวถูกไหม เหมือนทุกท่านนั่นแหละเหมือนบางคนนั่นแหละที่ตั้งใจที่จะทำงานนะเด็กวัยรุ่น ตั้งใจทำงานส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนที่ไม่ส่งเสริมกับพวกที่เดินมาตัดสินเราอ่ะ คนเหล่านั้นอย่าไปให้ค่าเราต้องให้ค่าคนที่เดินมาแล้วบอกว่าสู้ๆทำต่อไปคุณทำได้ขอให้คุณประสบความสำเร็จ แค่นี้เรามองอ่ะเรารู้เลยแค่คุณเม้นมาคอมเมนต์คนมันตัดสินวุฒิภาวะได้เลยนะ ตัดสินว่าคนเนี้ย ไร้การศึกษาคนเนี้ยมีการศึกษานะครับอยู่ที่คอมเมนต์ด้วย ฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องของ คนที่มาป่วนนะครับคนที่มาแสดงความเห็นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรือมีอคติกับ แพรวพราวแสงทองนะครับ แอดดิวก็ขอให้เขาจงเจริญแล้วกันขอให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำนะครับ คือเอาง่ายๆนะ เราห้ามใครไม่ได้หรอก เพราะว่าแพรวพราวกับน้องซันเนี่ยเขาก็เป็นคนของสาธารณชน ก็เรียกง่ายๆว่าก็คือเป็นดาราแหละนะครับเป็นดาราเป็นศิลปินที่ใครหลายคนรู้จัก สมัยเนี้ยวัยรุ่นยุคนี้เขารู้จักกันหมดแหละแพรวพราวคือใครเขารู้หมดแล้วนะ เพราะว่าหมอลำเนี่ยมาแรง หมอลำ มันเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายคนในเรื่องของการโชว์การแสดงทำให้คนหลายคนน่ะชอบเพราะว่ามันสุดมันถึง นะมันถึงมันสุดคนก็เลยชอบก็เลยมาดูกันโดยเฉพาะสมัยนี้หมอลำ นะครับตัวจริงหน้าตาดีน้องยูกิลำไยอย่างเงี้ยฮะแพรวพราวแสงทองเนี่ย ที่แอดพูดชื่อมาเนี่ยตัวจริงดูดีกว่าในรูปนะครับ ตัวจริงดูดีกว่าในรูปฉะนั้นเนี่ยเราส่งเสริมกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะฮะ ไม่ใช่มาคอยแต่แบบว่าโอ้ยเดี๋ยวให้ไปออกรายการเลย ออกรายการโหน ต้องไม่ออกแล้วคู่นี้จองตัวไว้แล้ว นะก็ว่าไป นะครับมันขึ้นอยู่กับเขาสองคน มันขึ้นอยู่กับเขาสองคนไม่ต้องไปรีบร้อนขนาดนั้นใจเย็นๆนะครับ สู้ๆกันต่อไป มีความรู้สึกดีก็ส่งกันไปพลังก็ส่งให้กันไป นะครับแพรวพราวกับซันเขาก็ใช้ชีวิตของเขาต่อไปเห็นไหมฮะเขาไม่ต้องออกมาร้องห่มร้องไห้เขาไม่ต้องออกมาแสดงอะไรมากมาย reaction อะไรมากมายเลยคนด่าเขาตั้งเยอะตั้งแยะเพราะเขาไม่สนใจไง เขามองคนที่มีค่าแล้วก็คนที่รักเขาแล้วก็เขาก็จะอยู่กับคนที่ ทำให้เขามีความสุข ชีวิตต้องเดินต่อไปแค่นั้นเองจบไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน คิดซับซ้อนแล้วก็ปวดหัวเพราะว่าไอ้คนที่มาด่าเขาเนี่ย มันก็ไม่มีหน้ามาเลยนะมันเอารูปการ์ตูนรูปอะไรใส่ลงไปเนี่ยอย่าไปให้ค่ามันครับ นะขอให้ประสบความสำเร็จขอให้สู้ต่อไปอดทนและเข้มแข็งต่อไปนะครับแพรวซันสู้ต่อไปถึงที่สุดนะฮะอะไรถ้า ไม่ดีก็ไม่ต้องไปทำทำแต่สิ่งดีๆแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนเราเกิดมาต้องได้รับโอกาส ต้องมีการพัฒนาตัวเองและก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อองค์กรเพื่อตัวเราเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการที่จะแสดงโชว์ในสถานที่ต่างๆมีอาชีพเป็นศิลปินก็ต้องเข้าใจหน่อยก็ต้องทำใจเนาะว่ามันจะมีคนรักคนเกลียด แต่ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่ใช่เบาบางนะครับไม่ใช่ว่าใครมาว่าเราปุ๊บเราร้องไห้เลยไม่ใช่ซึ่งเราไม่เห็นภาพแบบนี้ของแพรวพราวออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับนะเพราะว่าเธอเป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนที่น้องซันบอกอะผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งเข้มแข็ง แอดดูก็มองอย่างนี้นะเขาเข้มแข็งนะบางคนเจอข้อความด่าสารพัดเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆเนี่ยบางคนอยู่ไม่ได้นะบางคนไม่ทำงานเลยนะเพราะว่าเป็นแพนิคเครียด บางคนเป็นโรคซึมเศร้านะหลายคน มันสอดคล้องกันและคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็มาดูแพรวๆก็หายก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีค่าในตัวเองแพรวๆน้องซันก็มีค่าในตัวเองจะทำอะไรหยิบจับอะไรนะครับแค่พวกเราเนี่ยขอให้เขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองกับสิ่งที่ทำแค่นี้ เราก็มีความสุขแล้วเราก็ได้ พลังงานดีๆจากศิลปินแพรวพราวซันใช่ไหมฮะศิลปินก็ได้รับพลังงานดีๆจากแฟนคลับที่น่ารักนะครับส่วนคนที่คิดไม่ดีที่พูดจาหรือคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยคือกรรมของเขา กรรมที่เขาจะอยู่อะไรกับสิ่งแบบนี้ วนเวียนแบบไม่ปลดล็อกตัวเองอะนะอยู่กับความอคติเครียดแค้นอิจฉานะครับก็ขอให้เขาเจริญเจริญแล้วกันนะกับสิ่งที่ทำโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ